ไปดูฟุตบอลชายซีเกมคราวนี้ค่ะมาเลเซียถล่มสปป.ลาว สี่ ประตูต่อหนึ่งลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศส่วนลาวตกรอบแล้วค่ะ ฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนะคะพาไปดูกลุ่ม B สปป.ลาวเจอกับมาเลเซียค่ะนัดแรกสปป.ลาวแพ้เวียดนามมาหนึ่งประตูต่อสองนะคะส่วนมาเลเซียเพิ่งลงสนามเป็นนัดแรกค่ะ เปิดเกมมาเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นค่ะสปป.ลาวนำไปก่อนอย่างรวดเร็วผลงานของบุญแพงสายสมบัติ เนี่ยค่ะเปิดฉากมาแล้วก็ยิงเรียดเข้าไปค่ะ ถือว่าเป็นการเปิดฉากได้อย่างรวดเร็วจริงๆค่ะเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นค่ะ จากนั้นรูปเกมเป็นฟากฝั่งมาเลเซียนะคะนาทีสามสิบสามโมฮัมหมัดเดนิชโจสไฮซอนค่ะ ตุงตะข่ายมาเลเซียตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ต้องไปสู้กันต่อในช่วงครึ่งหลังนะคะ ก็ยังคงลุ้นกันสนุกค่ะสำหรับทั้งสองทีมค่ะทั้งมาเลเซียแล้วก็สปป.ลาวค่ะกระทั่งนาทีห้าสิบเก้าฮาคิมี่อาซิมรอสลี่ทำประตูให้มาเลเซียแซงนำ สองหนึ่ง และช็อตต่อเนื่องเลยค่ะนาทีหกสิบสองจังหวะฟรีคิกของมาเลเซียนะคะเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษเป็นโมเสสค่ะ หาจังหวะหม่งลงโลกส่งบอลเข้าไปมาเลเซียนำห่าง สามหนึ่ง เท่านั้นไม่พอนะคะ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บค่ะนาทีเก้าสิบบวกหนึ่งค่ะ วันนี้ก็มีผู้บริหารของวงการกีฬาไทยเราก็ไปตรวจเยี่ยมด้วย มูฮัมหมัดมายิงประตูปิดท้ายนะคะมาเลเซียชนะสปป.ลาว สี่ ประตูต่อหนึ่งเก็บชัยประเดิมซีเกมคราวนี้แล้วก็ยึดจ่าฝูงกลุ่ม B ก่อนจะดวลกับเวียดนามวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะเพื่อชี้ขาดเข้ารอบส่วนสปป.ลาวตกรอบไปแล้วค่ะ ไปดูอีกคู่หนึ่งในกลุ่ม A นะคะซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันกับทีมชาติไทยค่ะสิงคโปร์พบกับติมอร์เลสเตค่ะสำหรับคู่นี้ เปิดฉากมาได้เพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะจับตาดูให้ดีอาเมสยาฟิสค่ะตามซ้ำยิงเข้าไปส่งบอลตุงตาข่าย สิงคโปร์ขึ้นนำติมอร์เลสเตไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ ต่อมานาทีสิบเก้าค่ะวาบิโอคานาวาโรได้โอกาสยิงในกรอบเขตโทษนะคะแล้วก็บอลพุ่งเข้าไปอย่างสวยงามจับให้ดีนี่ค่ะตุงตาข่ายสุดสวยเลยจริงๆค่ะ ติมอร์เลสเตก็ไม่ยอมแพ้นะคะไล่ตามตีเสมอสิงคโปร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากนั้นนาทีสี่สิบสอง อานิโซคอเรียค่ะ ซัดเลยค่ะลูกนี้ติมอร์เลสเตแซงนำสิงคโปร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่ารูปเกมสิงคโปร์แม้ว่าจะนำไปก่อนก็ตามค่ะ กระทั่งนาที สี่สิบห้า ค่ะ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะคะ นาทีที่สอง โอลากามาลิกซัดให้ติมอร์เลสเตนำสิงคโปร์ สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ ทิ้งห่างค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะคะ ส่วนครึ่งหลังสองทีมก็โหมบุกหนักแต่ว่าไม่มีทีมใดพังประตูเพิ่มได้ จบเกมติมอร์เลสเตพลิกสถานการณ์แซงชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง มี สาม แต้มจาก สอง นัดอยู่อันดับที่ สอง ของกลุ่ม ยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบนะคะ ส่วนสิงคโปร์จมบ๊วยค่ะ ก่อนที่สิงคโปร์จะเจอกับทีมชาติไทยวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ